อีกพันแพ็คเหรอ
นั่งก่อน
พี่นา ช่วยแบบ
โอ้ยนี่มันหมด ก็เดี๋ยว
เมื่อกี้พูดป้าแมวไม่ได้
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอรับถ่ายรูปกันนะคะแป๊บนึง
มาฝากครับ ซื้อขนมมาฝาก
โอเค
ซื้อขนมมาฝากคุณทุกท่านเลยนะ
คุยไม่ได้เรื่องมาสุดท้ายนะครับที่จัดโครงการขึ้นมานะครับ เริ่มตั้งแต่วัน อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับรวมแล้วก็6วันพอดี ตั้งโครงการไว้600ชุด แต่เวลาแจกจริงแล้วก็มีคนยื่นความต้องการมา700ชุดแล้วก็แจกภายนอกอีกประมาณ100ชุดทั้งหมดก็ประมาณ800ชุดครับก็รู้สึก ดีใจนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยให้ บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนในวิกฤตครั้งนี้นะครับ แล้วเราคิดว่าเราน่าจะต้องมีการจัดอีก ถ้าเกิดความเดือดร้อนมันยังไม่เบาบางลง และทีมงานที่ร่วมกันมาเนี่ยน่าจะ ต้องหาวิธีช่วยเหลือ อีกนะครับตามสถานการณ์
569กิจสุภา
เดี๋ยว
569เนี่ยเขารับไปแล้ว
ชื่ออะไร
อ๋อจิตสุภาใช่ไหมคะเขามารับไปแล้ว
ต้องเช็คกับเขาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวมารับซ้ำ
เขาไม่ไปแล้วไม่ถูกปัญญา
เอาเลยมามีคนอุ้มไม่ได้รับไปแล้ว569
แม่ให้หน่อย
อ่ะเนาะ
โหแล้วเราแทนที่จะลงให้น้อง
ไม่เป็นไรอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวนอกรอบพิการนะนอกรอบนะ
จะได้
ไปไหน
คุยกับท่านประธาน
8 9
ชื่ออะไร
ใช่ไหมคะ
อาจารย์รับไปเลย
รับเลยค่ะ
590 590
ชื่ออะไรคะ รับเลยค่ะ590จ้ะจ้ะจ้ะรับไปเลยค่ะรับเลย
ถอยมาหน่อยสิ6ละ10 10
ทอง
ใจทอง
ไม่ไอ้เลขอะไร
หมายเลขอะไรจ๊ะ
8 ล้านกว่า
นี่ลูกสาว ไม่เป็นไรอย่าพูดอย่าพูด
ไม่เขาอยู่คนละบ้าน เขาลูกป้าแมว ไม่เขาอยู่ใน
แม่ไม่พูดที่เหรอ
651ไม่คนนะลูก
650สิริวิมลนะคะ
ใครจะไปที่ไหน
652เลยเหรอ แม่652เลยเหรอ
อะไรนะ652
492
2
493
รับเลยค่ะ
92กับ93อ่ะ
กับลำพึงนะ
จ้า
ชุดโอเคสองชุดเลยเหรอลูก มันน่าจะลงปอกไม้ มันสะสมมาเป็น20-30 ปี
ตรงนั้นนั่นหมดหรือยัง
ตรงไหนจ๊ะ
พิเศษพิเศษแต่ค่ะน้องเป็นจ้า ที่ศึกษาพิเศษไม่มีเงินเดือน ป้ามึงป้าไม่เป็นไรค่ะไปเลยค่ะรับเลยค่ะ
รู้ไงเราแบบนั้นนะ
ไม่เจอเลยค่ะ
รับมาเลยนะคะวันนี้มีขนมเค้กจากคุณ
จ้า
ศึกษาสาด้วยนะคะ
ชื่ออะไรอะแกเก้า ไปเลยจ้า ทาน ทำไม คนเลี้ยงลูกเลี้ยงรถอ่ะ
607เขาให้ขนมหนู รู้สึกดีมากขอบคุณมากมาก
อยากให้มีไหม
อยากให้มีอีกค่ะ ให้มีอีกครับ ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
อันนี้เลยใช่ไหม ขอบคุณค่ะ
ครับ